อยากนอนอยากนอน
อ๋อนี่ของพี
มาเร็ว
เราจะโอ้ย
ที่ไหนวะ โอ้โห แล้วนี่โอ้เฮ้ยเพื่อน เองมันเลือกเดเกมนั้นน่าเกลียดมาก ดูดิ อุบาทโซกัง
โอ้
อุบาทโซกังอ่ะ
อาดัตตี้ทิปเหรอทำไมไม่ใช้
ไม่ใช่
ไม่รู้
สูตรบินอ่ะ
มันเป็นดัตตี้ทิปที่ที่ดีกว่า
แต่มันไม่ดังกว่า
คืออะไรล่ะ
ดัตตี้ทิปแม่งเกมกระจอกเกมเกมเกมเติม
อาดัตตี้คือ
เกมเติมปัญญาอ่อน
เฮ้ย อย่าว่าดิ มัน
อาดัตตี้คือ
มัน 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 มันเกย์
เกมเติมปัญญาอ่อน
เองก็อย่าไปว่าดิ
รถตู้สีม่วง สีเขียวอ่ะ จะได้กลมกลืนกับธรรมชาติ
แล้วก็ตายไปแล้วเลย เปิด
มันเปิดไฟหน้ายังไงวะ
เปิดไว้ตรงหน้าเขาเปิด
ว้าวขับรถเกือบได้
เอา เอา เอาหน้ากระบังออกเลย
แล้วจะแกะออกมาทำไม
แล้วลาก่อน
โอเคได้
ลาก่อนพลังอำนาจมืดมันเรียกคุณค่า
อย่าเอาออก เอาไม่นะโดน
เรา เราเกลียดเองมากเพื่อน
โดนปีศาจ โดนปีศาจลากไปกินแล้วไม่นะ
เรา
เอ้ย จับจับเข้าไป
มันวางยังไงวะ แบบนะ
กด F กด F
กด F โอ้โห แล้วดูดิ F เออ นี่ไง เราอยากถอดออกมาก
จะถอดออกทำไม
ขอ ขอถอดตรงตรงที่ที่
เล็งเล็งดีเล็งมันแม่นเล็งดีแม่นแม่น เอ้ย เก็บปากเก็บได้แหละ
ไอ้ทำอะไรน่ะ
วางเครื่องยนต์
ไป ไปเรียนรถมาจากไหนวะ
วางหม้อน้ำอย่างหม้อน้ำยังไม่ได้วาง หม้อน้ำวางไหนวะ
เราเผื่อถอดออกมา
มันก็ควรจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เลย ไป
ถอด ถอดหลังรถ
แบตแบตวางไหนวะ
อัน เอา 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 เอง หลบ หลบ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้เปิดโอ้ โอ้แล้วกูไม่ใช่ช่างเครื่องยนต์โอ้กูวางก็เอ้ยที่มันวางตรงไหนวะ
มันวางหน้ารถ เอ้ย มันวางในรถ มันวางในรถ
ใจเออกีโมบ้าเออ
รอ เรารู้ทุกอย่างยกเว้นเอง
กีโมเว้ยเราไปเอารถหน้าบ้านดีกว่าเป็นแม่งขับไปโคตรยากเลย
โอ้โหน่าเกลียด
เฮ้ยมันสไลด์กระจกได้ว้า
ไปไกลเลยไป
เราไปเอารถหน้าบ้านเราไปเอารถหน้าบ้านดีกว่า
แล้วที่เราประกอบมามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีค่าเลย
ถอดเล่นเลย หน้ารถเราจะจัดการเอง
ไปแก้วเขาเลย ครับ ไปปักโต๊ะ อ๋อ
อันนี้มันวางตรงไหนวะ
อ๋อ
บอก บอกเราหน่อยนะไม่ใช่
ปิดปิดวัน เดี๋ยวอะไร
อันเนี้ย
เอ้ยอย่าเทน้ำมันทิ้งไม่ไม่วาง กดไปกดไป
อยากเท กดค้างเพื่อใช้ แตะเพื่อวาง
เออ
อย่าเพิ่งขวางดิ โอ้โห แล้วเราวางแล้วนะ เฮ้ยของดีของดี
เอาเอาแบตเอาแบตรถมาแบตรถแบตรถ เติมน้ำมันแล้วก็ไปได้เลยตอนนี้
อย่าเพิ่งดิ
ปิดไฟอ่ะ
เราต้อง เออเอย
อันนี้ไฟหลัง
เอาไฟหลังเหรอ
ไฟหน้าอยู่ไหนวะ
นี่ไง กระบังลม
อ้าวรถไม่มีไฟหน้าเอา
ไฟนะ เรา วางไปแล้วไอ้ตาถั่ว
อ๋อ
วิทยุ เอ้ย วิทยุ อ่า ห้วยออนไลน์สี่สามสอง อะไรเนี่ย เอาเอา เราไปได้ยัง
ไปได้แล้ว
เฮ้ย แปะป้ายทะเบียนด้วยดิ เดี๋ยวตำรวจจับ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ป้ายทะเบียน แตะเพื่อวางนี่ไง เอาบ็อกซี่โคลาไปด้วย เอาอะไรไม่รู้ไปด้วย เอาสบู่ไปด้วย
ไม่ได้แล้วรีบขึ้นมา
เอาป้ายทะเบียนสำรองไปด้วย
ทำงาน รีบตกปลาแล้วเพื่อน
เฮ้ย
ฮัลโหล
อย่าพึ่งดิ เฮ้ย เอ็ง เอ็ง เอ็งมาขน เอ็งมาขนของก่อน มานี่ มานี่ โอ้ย ไม่ช่วยขนของเลยเนาะ มัน มันมี มันมีเสบียงอยู่ ไอ้น่าเกลียด ไอ้บันไล
เดี๋ยวขับรถออกไปลองไงขับรถออกไปลองไง
ขับรถออกไปรอมันขับเยอะเกิน แป๊บนะ
เฮ้ยมันมันมีปัญหาอะไรวะ
ไม่รู้อะ แต่เองมาช่วยขนของก่อนดิ เราเกลียดเองมากที่เองไม่ช่วยเราขนของ
โอ้ย เราจะขนอะไรนะกันวะเฮ้ยอูเลมอน
เอ้ย โอ้โห แล้วเองเอาเลมอนไปอีก นี่ อันนี้ เอง เองต้องช่วย เราจอดรถหน้าบ้านเพื่อ เฮ้ยอย่าอย่าใช้
กดไป
อย่าใช้กับเรานะ สัญญานะว่าจะไม่ใช้ไอ้นั่นกับเราอะ
กดไป ไปไม่รอแล้วไม่ช้า
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
ขึ้นมา
แบบ จะเพื่อนั่ง
อย่าอย่าดึงอย่าอย่าดึงบอกออกมาทำไม
<laughs> มันแตะเพื่อนนั่งแป๊บนึงแตะมันแตะเพื่อนนั่งไม่ได้น่ะนี่ไงได้ละ
กดนั่ง กดค้าง ปิดนี่แหละปิดประตูเลย
ปิดประตูปิด
โอ้ย
ประตูน่าเกลียด ฝนตกแล้วน่ะ
รถนั่นก็คาแข็งอีกโอ้ย
ให้เราขับให้ปะ
ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมุมมองยังไงวะ
โอ้โห
ลองกด พี โอ ที
เจอแน่เจอแน่คืนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ขับไปข้างหน้าเถอะ ถ้าเองเมาเดี๋ยวเราขับให้
อุ้ยเกียร์เอา เกียร์กระปุก
ไม่ปิดท้ายรถด้วยนะเองน่ะ
มาไว้เนี่ย อุ้ยเนี่ย ในสะพานมองไม่เห็นอะไรเลย
ขับให้ปะ
อุ้ย ไม่ติดไงเอ้ยวะ
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวขับให้โอ้โห
ออกเกม
โอ้ย
โอ้โหเสียเวลาอย่างนานไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
โอ้ย